มีการทำร้ายผู้หญิงเนี่ย ขอทราบนิดหนึ่งได้ไหมครับท่านรัฐมนตรีครับว่ามันมากขึ้นหรือมันน้อยลงเรื่องการข่มขืนเป็นตัวอย่างเนี่ยสถิติมันบอกอะไรกับเราครับ
คิดว่ามากขึ้นคือสถิตินี่มันมีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เนี่ยมันว่าเดือนหนึ่ง สามสิบหก คนก็ตกวันละ หนึ่งจุดสอง ซึ่งอันนั้นเฉพาะที่เรารู้นะคะ ที่เราไม่รู้ก็อีกมากเพราะฉะนั้น
อืม
สองสาม ปีผ่านมาเนี่ยเข้าใจว่าจะมากขึ้น เราก็จะเห็นตามหน้าหนังสือพิมพ์อะไรก็มากขึ้นด้วยนะคะ
เคยเห็นว่าเดือนนึงมีการข่มขืนกันสามสิบหกคน
ค่ะ อันนั้น สามสิบแปด นะคะ ปี สามสิบแปด
ปีสามแปด
ค่ะ
แล้วตอนหลังๆนี่มันจะสูงมากกว่านั้น
คิดว่ามากขึ้น
ถ้าสามสิบแปดนี่หมายความว่าสี่วันห้าวันนี่ข่มขืนหกคน
ค่ะ
โอ้โหท่านอัยการตัวเลขอันนี้เห็นว่าอย่างไรครับ
คิดว่าคงจะต้องยอมรับกันเพราะอย่างปีสถิติของมูลนิธิของฝ่ายหญิงออกมาว่าเฉพาะหกเดือนที่แล้วนี่มันที่มาแจ้งความนะฮะหนึ่งร้อยสี่สิบหกคนแล้วก็จับได้เพียงเก้าสิบสองคน
อืม
แล้วก็ที่รอบปีที่แล้วมาก็ประหารชีวิตไปสามคนกรณีน้องนุ่นกับกรณีของพระอะไรที่เมืองกาญจน์ที่จับแหม่มไปโยน
อ๋อครับกรณีน้องนุ่นที่ข่มขืนเด็กสามขวบอนุบาล
ครับ
แล้วก็คาบทิ้ง
ฆ่าฆ่าในห้องน้ำ
ในห้องน้ำยังจำกันได้ครับ
ครับ
อาจารย์วิระดาความรู้สึกของอาจารย์เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมันลดลงมันเป็นไงครับ
เพิ่มขึ้นเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมากแน่นอนอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าตัวเลขที่มันปรากฏออกมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการ ร้องทุกข์แจ้งความนะคะ แล้วทำคดีออกมา มันเป็นตัวเลขที่น่าจะต่ำกว่าความเป็นจริงมาก เพราะว่า
คือหมายความว่ามีคนที่ไม่แจ้งความอีก
ค่ะ เพราะว่าสภาพที่ว่าจะต้องผ่านกระบวนการทั้งหลายเนี่ยนะคะ
โอ้โห
ที่ไปถึงโรงพักก่อนที่จะตัดสินใจไปแจ้งความที่โรงพักแล้วก็คิดว่า
หมายความว่ากลัวว่าตำรวจจะซักสอบสวนเหมือนกับข่มขืนซ้ำ
ค่ะ ค่ะเขาบอกว่าข่มขืนซ้ำแล้วก็พวกที่ไปแจ้งความเสร็จแล้วเนี่ยนะคะเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ข่มขืนซ้ำสองนะคะเขาบอกว่าต้องถือว่าเป็นข่มขืนห้าหรือหกครั้ง
ทั้งกระบวน
ใช่ไหมคะจากกระบวนการทั้งหมดเนี่ย
ทั้งกระบวนการทั้งหมด
อ๋อครับ
นะคะจากสื่อมวลชนค่ะจากสื่อมวลชนจากแพทย์
แล้วพอสื่อมวลชน
ค่ะ
นะคะถ้าหากว่า
อืม
ถึงแม้ว่าจะมีความรู้ก็ตามแต่ถ้าหากว่าไม่มีความเข้าใจในสภาพของจิตใจค่ะตำรวจอัยการ
ตำรวจอัยการ ทนาย
มาถึงศาลอีก
ทนายของของฝ่ายจำเลยเนี่ยก็ต้องซักเพื่อจะให้
ค่ะ
พิสูจน์ว่าคนจำเลยเนี่ยถูก มันก็จะโดนซ้ำแล้วตรงนี้จะหนัก เพราะว่าทนายจำเลยเนี่ยโดยปกติใช่ไหมคะจะต้องขู่ตะคอกเพื่อจะเอาแบบให้ฝ่ายโจทก์เนี่ยเพลี่ยงพล้ำ
คือ จะต้องซักให้ได้นะฮะว่ามีการ
อ่า
อวัยวะฝ่ายเพศชายล่วงล้ำอวัยวะเพศหญิงหรือเปล่า
อืม
แล้วส่วนที่สองคือล่วงล้ำไปแล้วนี่เกิดจากความยินยอมหรือเปล่า
ครับหมายความว่ากฎหมาย
นี่ต้อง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 พิสูจน์ให้ได้สองประเด็นนี้
อ๋อต้องพิสูจน์ให้ได้สองประเด็นหนึ่งอวัยวะเพศชายล่วงล้ำเข้าไปใน
ต้อง ใช่ได้ล่วงล้ำเข้าไป อวัยวะเพศหญิงหรือยัง
ช่องคลอดพูดง่ายๆ
ช่องคลอด ครับอันที่สองคือเกิดจากความยินยอมหรือเปล่า
เอ๊ะพูดอย่างนี้เนี่ยกฎหมายเราแคบไปหรือเปล่าถ้าอย่างนั้นถ้าบังคับให้คนอย่างเช่นหมอนกเขาก็ดีนะครับเขาไม่ได้เขาไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยถือว่าอย่างนี้จะถือข่มขืนป่ะ
ครับ อ๋อไม่ไม่ใช่ครับ ครับ อันนั้นเป็น
เป็นอนาจาร
ผู้ชายต่อผู้ชายเป็นอนาจารนะแต่ต่อไปกฎหมายที่กสศกรรมการส่งเสริมสุขภาพสตรีเนี่ยเขาแก้ไขตอนนี้อยู่รู้สึกจะออกไม่ออกไม่นานนี้ต่อไปชายต่อชายก็ได้แล้วนะเป็นข่มขืนฮะ
ควรจะแก้เป็นผู้เอ่อผู้ใดข่มขืนผู้อื่นใช่ไหมคะ
อ่ากำลังจะออกเร็วๆนี้
ถ้าอย่างนั้นข่มขืนเนี่ยทำไมไม่รวมอย่างเช่นแหมประธานาธิบดีของประเทศหนึ่ง
ครับ
อย่างนั้นถือว่าข่มขืนหรือเปล่าเพราะว่าให้ผู้หญิงกระทำโดยใช้ oral sex ให้ขอพูดภาษาฝรั่งก็แล้วกัน อย่างนี้เนี่ยแต่ถ้าตามกฎหมายยังไม่ถือข่มขืนใช่ไหมครับท่านอัยการ
ขณะนี้ยังไม่ใช่ เป็น
กฎหมายเขาก็ไม่ใช่กฎหมายเราก็ไม่ใช่
ของขณะนี้ก็ไม่ใช่ฮะเขาเป็นการเขาว่าเขาใช้คำว่าประพฤติไม่เหมาะสมทางเพศ
อ๋อ
กฎหมายเขาเขาใช้เขาเรียกไปครับ
ตรงกันว่าข่มขืนก็คือการเพียงแค่อวัยวะนั้นล่วงล้ำก้ำเกิน
ตามตามกฎหมายปัจจุบันนี้และต้องชายกับหญิง
และต้องชายกับหญิง
ซึ่ง ซึ่งมิใช่ภรรยาตน
และล่วงล้ำก้ำเกินเท่าไหร่
เอ่อเข้าไป มากน้อยเพียงไรขอให้ล่วงล้ำเข้าไปจะสำเร็จความใคร่หรือไม่ไม่ไม่จำเป็น
อาจจะพี่จิมต่อ
ขอขอตามนิดหนึ่งได้ไหมคะเรื่องการล่วงล้ำของอวัยวะเนี่ยนะคะว่าจะต้องมีการล่วงล้ำเข้าไปเนี่ยนะคะของอวัยวะเพศชายเนี่ยนะคะทีนี้มันมีคำพิพากษาฎีกาซึ่งอ่านแล้วมันน่าโกรธมากนะคะว่า
อืม
ไม่ถือว่าเป็นการข่มขืนเพราะว่าอวัยวะเพศชายไม่ได้เป็นล่วงล้ำใน อวัยวะเพศหญิงแต่เผอิญเคสนั้นเนี่ยคดีนั้นเป็นเด็กเล็กๆนะคะเด็กสามขวบสี่ขวบแล้วก็นึกสภาพมันจะเข้าไปได้ยังไงฉะนั้นเป็นความผิดข่มขืนไม่ได้อย่างนี้ค่ะฮะ
อืม โอ้ยต่างครับ
อันอันนี้อันนี้มันมันมันน่าโกรธนะมันน่าสลดใจมากนะคะกฎหมายแคบเหลือเกินและการตีความของผู้พิพากษาก็แคบด้วย
ครับ อันนี้อาจจะต้องมีการพัฒนาขึ้นอีกเยอะเลยถ้าจะไม่ให้ผู้หญิงถูกทำร้ายนะครับคุณหญิงจะมีอะไร
ค่ะ
เมื่อกี้จะเติมอย่างนี้ค่ะว่าไอ้ความรุนแรงหรือการทำร้ายผู้หญิงเนี่ยมันไม่ใช่มีเฉพาะข่มขืนเพราะมันจะมีเรื่องจิตใจมีเรื่อง
ตรงนี้
ร่างกายซึ่งไม่ใช่ข่มขืนตบตีอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ด้านเศรษฐกิจก็คืออย่างคนต้องไปทำอาชีพพิเศษเพราะว่าตัวเองถูกเศรษฐกิจกระทำอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็
อืม ครับ
ทางเพศคือการข่มขืนการอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาพูดถึงทำร้ายผู้หญิงหรือความรุนแรงว่าวันนี้เป็นวันต่อต้านความรุนแรงเนี่ยนะคะ
อืม
มันไม่ใช่แปลว่าข่มขืนเท่านั้น
ครับ
แม้แต่ลวนลามด้วยวาจาเนี่ยซึ่งสังคมเราเนี่ยค่อนข้างรับแล้วถือเป็นเรื่องตลกอย่างเงี้ยจริงๆไม่ได้
ถ้าอย่างนั้น